สวัสดีครับ วันนี้เรามา รดน้ำมะพร้าวนะฮะสวัสดียามเช้านะฮะ รดน้ำต้นมะพร้าวนะฮะ ช่วงเช้า รดน้ำต้นมะพร้าวนะครับวันนี้ <coughs> มะพร้าว ต้นเตี้ยนะฮะ มาพามาลดต้นมะพร้าวนะ ไปเอาน้ำก่อน เอารดน้ำมะพร้าวนะฮะ นู่น มาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดู พาไปเอาน้ำ คลิปนี้นะ มารดต้นมะพร้าวนะฮะ รดอันนี้น้ำฝนนะฮะ ไปไปรดน้ำอีกคันหนึ่ง มะพร้าวต้นเตี้ยนะฮะ คลิปนี้อาจมาสั้นๆนะฮะ รดน้ำมะพร้าว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ฝากช่องเจษฎาพงศ์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ